It's confusing, I ran it up from the start to the end. You just a fan, why I'ma tell you the ins and outs, how I run it on bad. I need that bag today, so I got time to be tripping and writing no love song. Yeah, writing no love song. We all experience love, love. Niggas be hating, so they got me cruising around with a stick.
มาแล้วครับผมคู่หูใหม่นะผมใครที่อยากได้ครอบครองนะครับผมเพียงเติมเพชรแค่99เพชรรับฟรีถาวรเลยครับสำหรับคู่หูตัวนี้ครับโคตรสวยโคตรเท่อย่าลืมนะครับผมไปเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับ มาแล้วครับผมสกาครับผมอีโวครับผมโคตรเท่โคตรสวยนะครับผมก็มีให้สุ่มแล้วในตู้ Lucky Royale นะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆเราสามารถเลือกเอาของออกได้2ชิ้นนะครับผมแล้วก็เริ่มสุ่ม9เพชรขึ้นไปครับก็โคตรสวยครับสำหรับสกาฉลามอันนี้ครับโคตรเท่ครับอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะนะครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกีน้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาสอนการ ยิงหัวลากหัวนะครับผมแล้วก็สเต็ปนะครับผมสเต็ปการเล่นให้พิ้วเล่น M1887 เล่นยังไงให้พิ้วเล่นยังไงให้ลากหัวง่ายอะไรประมาณนี้ก็จะมาสอนเรื่องสเต็ปเรื่องวางเป้าแล้วก็ เทคนิคการยิงด้วยเทคนิคต่างๆนะผมมาสำหรับมือใหม่ใครที่ชำนาญการแล้วก็แนะนำให้ข้ามไปได้นะครับใครที่ยังไม่เป็นยังฝึกเล่นไฮไลท์อะไรประมาณนี้คลิปนี้น่าจะให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ไปดูกันในเกมเลยครับผมว่ามีเทคนิคอะไรบ้างครับก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับแล้วก็จะสอนแบบละเอียดนะครับเท่าที่จะสอนได้ครับก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับผมไปดูกันเลย ครับผมมาดูที่เทคนิคแรกครับเทคนิคแรกก็จะเป็นเทคนิคการวิ่งนะฮะ วิ่งยังไงฮะวิ่งแล้วก็สับปืนกระโดดปัดหน้าจอครับวิ่งกดปืนกระโดดปัดหน้าจอครับนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกให้เรากดปุ่มวิ่งครับกดปุ่มวิ่งไปนะครับผมและให้เรากดสับปืนครับสับปืนแล้วก็กระโดดปัดหน้าจอครับสับปืนกระโดดปัดหน้าจอครับวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอ วิ่งครับสับปืนกระโดดปัดหน้าจอครับ วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอครับเนี่ยปัดซ้ายปัดขวาแล้วแต่ครับวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอประมาณนี้เลยครับนะฝึกจนชินนะครับผมฝึกจนชินเหมือนกันฮะแล้วไปดูตัวอย่างต่อไปครับเทคนิคที่2ครับผมก็จะเป็นเทคนิคการ ลากขึ้นนะครับ การลากขึ้นแล้วก็สะบัดหน้าจอลงครับ ลากขึ้นสะบัดหน้าจอลงแล้วก็วิ่งครับ ลากขึ้นสะบัดหน้าจอลงวิ่งครับ ไม่ใช่ลากขึ้นสะบัดหน้าจอลงสับปืนวิ่งครับลากขึ้นแล้วก็ดึงหน้าจอลงมาแล้วก็สับปืนวิ่งครับ ลากขึ้นลากหน้าจอลงมาครับแล้วก็สับปืนวิ่งครับมาทำกันช้าๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดู ลากขึ้นแล้วก็สะบัดหน้าจอลงแล้วก็วิ่งครับลากขึ้นสะบัดหน้าจอแล้วก็สับปืนวิ่ง นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูช้าๆครับมาดูช้าๆครับ ช้าๆนะครับลากขึ้นปุ๊บดึงหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงลากขึ้นปุ๊บแล้วดึงหน้าจอลงมาปั๊บสับปืน แล้วผมสับปืนปุ๊บแล้วกดปุ่มวิ่งต่อครับ ประมาณนี้ครับ และมาดูอีกครับผมมาดูภาพชัดอีกนะครับผมลากขึ้นนะอันดับแรกให้เราลากขึ้นลากขึ้น ดึงหน้าจอลงมาปุ๊บสับปืนกดปุ่มสับปืนครับกดสับปืนหรือสับเป็นหมัดอะแล้วก็กดปุ่มวิ่งครับประมาณนี้ครับฝึกจนชินนะเทคนิคนี้ก็ฝึกจนชินเหมือนกันครับมาดูเทคนิคต่อไปเทคนิคต่อไปจะเป็นเทคนิคการยิงครับนะครับ การยิงนะครับผมแนะนำวางเป้าลาบหน้าอกครับแล้วลากธรรมดาเลยลากพื้นฐานลากดันขึ้น ย้ำเลย เวลาน้ำหนักมือในการลากครับผมห้ามลากแรงนะครับลากประมาณปานกลางนะครับผมแรงปานกลางนะครับผมประมาณนี้ฝึกจนชินเหมือนกันครับนะฝึกทั้ง 3 ขั้นตอนจนชินแล้วนะครับผมย้ำฝึกทั้ง 3 ขั้นตอนจนชินแล้วนะครับ เราก็ไป ฝึกแล้วก็ฝึกยิงกันเลยครับเอาทั้ง 3 ขั้นตอนมารวมกันนะครับผมฝึกจนชินทั้ง 3 ขั้นตอนแล้วก็ลองวิ่งครับวิ่งสับปืนครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมผมมีเกมเกมหนึ่งมาให้เล่นนะครับผมเล่นแล้วไม่ใช่เกมเกมหนึ่งสิหลายเกมเลยครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงเลือกเล่นตามสบายครับผมนะตามสบายเลยครับผมเว็บนี้ผมจะทิ้งลิงก์เล่นไว้ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็เลือกเกมที่เราต้องการเล่นเลยนะครับก็กดไปเลยครับผมแล้วก็กดไปที่ตรงสีชมพูนี่เลยครับถ้าใครอยากเล่นเกมอะไรก็กดไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้คล้ายๆกันนี่แหละนะครับผมมันก็จะมีช่องให้เราเลือกเลยนะข้างล่างเห็นไหมครับมันจะมีรูปเครดิตนะครับผมหรือเป็นเงินของเราแหละเป็นเงินในเครดิตเราครับผมแล้วก็เลือกเครดิตนะครับผมตรงนี้เห็นไหมเครดิตในการสุ่มครับผมเห็นไหมครับนะใช้ขั้นต่ำก็มี5บาทเนาะ5ขึ้นไปหรือประมาณ1บาทขึ้นไปก็มีครับผมนะประมาณนี้เลยก็เลือกสุ่มไปเลยนะครับผมนะผมนี่ไงนี่ไงแต่คูณ4นี่ไง win 204คูณ4ยังไม่จบยังไม่หมดยังไม่สิ้นยังไม่จบ จบโอ้โหนี่มึงอีกครับหมุนไปเป้งหมุนไปฮะหมุนไปเรื่อยโอ้โหแตกนี่ไงมาบทจะแตกครับบทจะแตกก็แตกดีๆนี่ไงแตกรัวๆยาวๆยาวๆเปียงปังปังโป้งเปียงโป้งเปียงปังนี่ไงปังปังโอ้โหโคตรสุดครับผมนะโอ้โหโคตรแตกครับโอ้ใครที่อยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวลิงก์อยู่ล่างคลิปนะลิงก์อยู่ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ล่างคลิปใครอยากเล่นนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีนะผมควรได้รับคำแนะนำนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ตอนนี้ใครอยากเล่นอย่าลืมนะครับผมลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปนะครับผมลิงก์เกมอยู่ใต้คลิปนะครับลองวิ่งครับวิ่งสับปืนครับผมเราก็หัดไปเลยครับแล้วก็หัดวิ่งครับสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงครับวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอแล้วก็ยิงครับเนี่ยวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงนี่วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอวิ่งโอ้โหเนี่ยเดี๋ยววิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอเป้งไม่เข้าหัววิ่งสับปืนเดี๋ยววิ่งมาแล้วก็สับปืนกระโดดโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยววิ่งมาครับสับปืนวิ่งมาสับปืนกระโดดวิ่งมาสับปืนกระโดดกระโดดเฉยๆกระโดดวิ่งมาสับปืนกระโดดเป้งนี่เข้าหัวนะแต่มันไม่แดงอ่ะวิ่งมาสับปืนกระโดดหัดวิ่งนะครับแล้วก็สับปืนกระโดดยิงฮะวิ่งสับปืนกระโดดยิง วิ่งสับปืนกระโดดยิงฮะ นะครับผมหัดไปเรื่อยนะครับวิ่งสับปืนกระโดด นะผมเดี๋ยวดูเชิงชุบเต้นก่อนเป้งนี่ไง แล้วก็ไปวิ่งสับปืนกระโดดนะหัดวิ่งสับปืนกระโดดไปเรื่อยครับหัดวิ่งสับปืนกระโดดถ้าไม่มีศัตรูเราก็วิ่งสับปืนกระโดดเล่นนะครับผมนะให้ชินนะฮะเนี่ยเจอศัตรูวิ่งสับปืนกระโดดยิง วิ่งสับปืนกระโดดนะครับวิ่งสับปืนกระโดดยิงก็ได้วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงนะครับผมได้หมดนะวิ่งถ้าศัตรูอยู่แบบตรงหน้าเราเราก็วิ่งสับปืนยิงเฉยๆครับถ้าศัตรูแบบอยู่ด้านซ้ายขวาแล้วก็วิ่งสับปืนกระโดดยิงกระโดดปัดหน้าจอยิงนะครับผมวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงวิ่งสับปืนเนี่ยผมโอ้โหปัดหน้าจอไม่ได้ นะแล้วก็วิ่งสับปืนนะเดี๋ยววิ่งสับปืนอ่ะเป้งไปวิ่งสับปืนเนี่ยไม่ต้องปัดหน้าจอยิงแบบตรงเลยฮะแล้วสับปืนยังไง แล้วก็วิ่งมาสับปืนเนี่ยให้มันปัดหน้าจอนั่งกันตั้งไอ้บอลนิดนึง เป้ง หัดหัดครับหัด วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอนะครับ วิ่งสับเดี๋ยวยิงนิ่มๆนิ่มๆไปก่อนนะ เนี่ยนี่เต้นยิงฮะแล้วก็หัดวิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอนะครับวิ่งสับวิ่งวิ่งแล้วก็สับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงครับทำเร็วๆครับนะครับผมหัดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับถ้าดู3ขั้นตอนของผมดู3ขั้นตอนที่สอนมาครั้งแรกครับผมแล้วก็ทำให้ชินทั้ง3ขั้นตอนแล้วก็มารวมกันมันก็จะกลายเป็นวิ่ง วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงนะครับผม วิ่งสับปืนกระโดดปัดหน้าจอยิงประมาณนี้เลยนะครับท่องไว้ก็ได้ครับผมประมาณนี้ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปลากหัวแล้วไอคลิปสอนไอ M1887 ยิงหัวแล้วก็สเต็ปการเล่นนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยละกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปผมจะเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับก็ถ้ามีเทคนิคอะไรมาก็จะมาบอกกันนะครับผมก็กดไลค์ subscribe ไว้ให้ด้วยครับก็เจอกันคลิปหน้าครับนะผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับ ครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเกมเกมหนึ่งมาให้เล่นนะครับผมเล่นแล้วไม่ใช่เกมเกมหนึ่งสิหลายเกมเลยครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงเลือกเล่นตามสบายครับผมนะตามสบายเลยครับผมเว็บนี้ผมจะทิ้งลิงก์เล่นไว้ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็เลือกเกมที่เราต้องการเล่นเลยนะครับก็กดไปเลยครับผมแล้วก็กดไปที่ตรงสีชมพูนี่เลยครับถ้าใครอยากเล่นเกมอะไรก็กดไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้คล้ายๆกันนี่แหละนะครับผมมันก็จะมีช่องให้เราเลือกเลยนะข้างล่างเห็นไหมครับมันจะมีรูปเครดิตนะครับผมหรือเป็นเงินของเราแหละเป็นเงินใน เครดิตเราครับผมแล้วก็เลือกเครดิตนะผมตรงนี้เห็นไหมเครดิตนะในการสุ่มครับผมเห็นไหมครับนะ ใช้ขั้นต่ำก็มี5 บาทเหรอ5 5 5ขึ้นไปหรือประมาณ1 บาทขึ้นไปก็มีครับผมนะประมาณนี้เลยก็เลือกสุ่มไปเลยนะครับผมนะผมจะใช้แค่เครดิต10ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกดสุ่มไปเลยนะกดสุ่มตรงนี้เลยครับผมกดสุ่มไปเลยครับกดแบบมันเป็นตู้สล็อตครับก็กดปั่นไปเลยครับแต่กดปั่นไปเลยกดปั่นสล็อตไปครับ แต่ผมกดปั่นไปครั้งแรกปุ๊บมา เอาผม โอ้โหแตกคนดู โอ้แตกยับ80โอเคผมเพิ่มไป100เพิ่ม นี่ไง นี่ไงแตกคูณ4นี่ไงวิน204คูณ4ยังไม่จบยังไม่หมดยังไม่สิ้น ยังไม่จบ จบ โอ้โหนี่หมุนอีกครึ่งครั้ง หมุนไปเป้ง หมุนไปฮะหมุนไปเรื่อยฮะโอ้โหแตกนี่ไง มาบทจะแตกครับบทจะแตกก็แตกดีๆนี่ไงแตกรัวๆยาวๆยาวๆเปียงปังปังโป้ง เปียงโป้งเปียงปังนี่ไงปังปังโอ้โหโคตรสุดครับผมนะโอ้โหโคตรแตกครับโอ้ใครที่อยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวลิงก์อยู่ล่างคลิปนะลิงก์อยู่ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ล่างคลิปใครที่อยากเล่นนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะผมควรได้รับคำแนะนำนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ประมาณนี้ใครอยากเล่นอย่าลืมนะครับผมลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปนะครับผมลิงก์เกมอยู่ใต้คลิปนะครับผม